ตอนนี้กำลังจะมารีวิวฝนเพิ่งหยุดตกเลย บ้าน200ตารางวากำลังสร้างเหลืออีก 20% แล้วก็เก็บงานก็จะเสร็จละ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร โอ้โหมาช้า โอ้โหเรารอตัวพระเอกอยู่ มาช้ามากอะ
มึงจะรีบรีวิวไปไหนวะ
โอ้โหมาตั้งแต่ตี 4แล้วเนี่ย
ถ่ายไม่เข้าอีก
โอ้โหรถตู้ผ่านข้างหลังเส้น
โอ้ยไม่เอาเลยเว้ย
ฮะ
ไม่ใส่
รีวิวอย่างนี้เลย
เออเอาแบบนี้
แต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
โอ้
อ่ะบ้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว นี่พื้นที่200ตารางวานะอันเนี้ย
โปร่งเลยนะโปร่งเลยนะ
โอ้ติดถนน2ด้านด้วยนะ
เออ
นี่อันนี้ด้านหนึ่ง รถตู้สาย69วิ่งผ่าน
ผ่
ผ่านไปไหน
านไปด่านช้างอะดิ
อ๋อเส้น3365นะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูถนนอีกด้านหนึ่ง ใจร้อนไง
โอ้
เจ้าของเขายังไม่รู้หรอกว่าเรามารีวิวอ่ะ
เอ็งก็ใจร้อนเกินยังแต่งตัวไม่เสร็จเหมือนกันแหละ
ก็คือ <laughs> นี่นะถนนหนึ่งด้าน อันนี้อีกหนึ่งด้าน
เออเข้าท่าเลยครับ
เนี่ยแล้วตัวบ้านนี้นะ
คือข้อดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งเลยติดถนนตรงได้แล้วมันไม่ใกล้กับถนนหลักเกินไป เออ
เสียงรถไม่วุ่นวายค้าขายได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน โซเชียลมันแรงเนี่ยถนนตรงเนี้ยเห็นไหมรถวิ่งผ่านเนี่ยไอ
ใช่
ตัวดำๆยืนอยู่เนี่ย
<laughs> คน
น้องยศมันบินโดรนอยู่ ก็ดีนะ200ตารางวาแล้วล้อมรั้วให้หมดแล้วด้วย
อันนี้เป็ นที่ในโครงการป่ะ
โครงการพรประจวบ
อ๋อ
โครงการพรประจวบอะไรนะ นี่ไงรถตู้มาพอดีเลย
พรประจวบแลนด์กรุ๊ปเหรอ มีแลนด์กรุ๊ปหรือเปล่า
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูรถตู้เดี๋ยวจะว่าไม่จริงนะรถตู้เข้ากรุงเทพสาย69นะ
นั่นไง
นี่ไง
<laughs> ไม่จะจับภาพไปรถตู้จอดตรงนั้นอีกชั่วโมงกว่า
แป๊บ <laughs> อ้าวไม่เปี่ยวไม่เหงานะมีบ้านคนอยู่เลยหมดแล้วนะเนี่ย นี่อยู่ในเขตชุมชนนะ นี่บ้านคนเต็มเลย ที่เปล่าๆก็มีอันนี้ขายหมดแล้วนะมีคนมาจับจองไว้หมดละ
รอแต่มาปลูกบ้าน
ใช่
ไปดูข้างๆบ้านเลยไหมล่ะ
ดูสิ
ดูว่ามันสีสันเป็นไง
ตอนนี้ถ้าเกิดใครมาดูเนี่ยต้องการทำให้จัดสวนยังไงเอาต้นไม้อะไรมาลงบอกพี่จวบได้เลย
บอก เออ
นี่ดูโรงจอดรถ2โรงนี่
<laughs> อันนี้พี่
<laughs> ที่จอดรถคนงาน
เออ
หยอก นี่ เราเข้าไปไม่ได้ตอนนี้เขากำลังปูกระเบื้องอยู่ให้ดูด้านนอกเนาะแต่เป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำแน่นอนหลังคาโปร่ง
โอ้
นี่
นี่
ใหญ่แล้วเหลือพื้นที่ต้นไม้นี่เราปลูกให้นะครับ
ไม่ถอนออกนะไม่เอาออก
นี่นะ ไม่ออก แหมใครจองแล้วต้นไม้ออกเดี๋ยวตีให้ ดู เป็นบานอะไรนะบานเปิดไม่ใช่บานกระทุ้ง
บางกระทุ่งโบราณมากเลย
เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็สีสันยังทำไม่เสร็จ
สวยให้ดูก่อนใจร้อนไง
มันก็ร้อนเกินไปจริงเลยว่ะ
กางเกงไม่ทันนุ่งเลยรีวิวนี่พื้นที่ด้านหลังเหลืออีกเหลือๆเลย
เฮ้ยนี่ก็ ข้างหลังนี่ก็ทำเป็นสวนเป็นอะไรได้สิ
เอ้าขุดสระเข้าไปได้นี่
เออ
ขุดสระนี่เหลือเยอะ เนี่ย ก็ปลูกต้นไม้ให้หมดละ
โอ้โห
ราคาเท่าไหร่นะที่เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าสร้างเสร็จอะมัน168แต่ถ้าซื้อจองตอนนี้เหลือ158ลดให้100,000
เฮ้ย เอางั้นก็ มาจองตอนนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ดู ฮะ
จองตอนนี้แล้วก็ค่อยเข้ามาอยู่ให้เขาทำเสร็จ
วางเงินแล้วก็รอบ้านเสร็จเลย หลังนี้กู้เข้าธนาคารได้ด้วยนะ
ราคานั้นเลยใช่ไหมอืมโอ้
คร่าวๆนะครับฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับ
อืม
รอชมตอนเสร็จก็ได้หรือจะไม่รอเข้ามาชมก่อนก็ได้
ตอนแปลงเนี้ยมันอยู่อ๋อที่บอกว่าหนองยาไซประมาณ1 กิโลครึ่ง
ห่างจากตลาดแค่กิโลครึ่งเซเว่นส่งของถึงอ่ะ
เออ เออ
ถ้าเกิดขี้เกียจไปก็โทรสั่งเซเว่นเอาสะดวกสบาย
อ่ะ
นิดเดียวแล้วพบกันคลิปเต็มๆนะครับถ้ายังอยู่นะบ้านหลังนี้
กับ เออ
ไปบ๊ายบายไปเถอะลุงไปเถอะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไป ไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า
ไป
อืมโอ้มันรีบก็รีบเกินไป